สวัสดีค่ะลูกค้านะคะ วันนี้เราก็มาต่อถึงสามคลิปด้วยกันเลยนะคะ ยังแบบแนะนำไม่หมดนะคะ ลูกค้า ลูกค้าที่เป็นสิวนะคะ ผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็แพ้ครีมอื่นมาต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ คนที่อยากจะมีผิวหน้าใสนานๆ หน้าดีนานๆ ผิว ผิวหน้าแบบ มีความแบบเรียบเนียน แล้วก็มีความหายสิว หายผดหายผื่นนะคะ ลูกค้าลองดูเลยนะคะ กับครีมตัวนี้นะอันนี้วันนี้เราขอไม่แกะกล่องนะคะ เพราะว่า เพราะว่าวันนี้นะคะ พี่ดาว ไม่ได้แบบ อืม ไม่ได้แบบยังไง ไม่ได้ทาครีมกลางคืนก็เลยไม่ได้หยิบตัวนู้นมา แต่ว่าตัวนี้จะมีตั้งอยู่ที่โต๊ะอยู่แล้ว เพราะว่าเรามาไลฟ์สดกันประจำอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นครีมบีโคล่านะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่น้องๆอายุสิบสองปีนะคะอ่า แล้วก็มันจะไม่แพ้ไม่แพ้ค่ะ สำหรับลูกค้าที่แพ้ง่าย ผิวหน้าบอบบาง เป็นสิวผดสิวผื่นนะคะ น้องๆเริ่มใช้ครีมอ่ะ แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ครีมบีโคล่า มีด้วยกันสองขนาดนะคะ มีขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ ขนาดเล็กอยู่ที่สิบสองกรัม ขนาดใหญ่อยู่ที่สามสิบกรัมนะคะ ขนาดใหญ่จะคุ้มกว่าขนาดเล็กนะคะ ราคาก็ต่างกันนะคะ ราคาขนาดเล็กนะคะ อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีโอน ปลายทางบวกห้าสิบนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ ใช้กล่องใหญ่นะ คุ้มกว่าหกกรัมก็คือ จะส่งฟรีทั้งโอนแล้วก็เก็บปลายทางเลย ตัวนี้นะคะพี่ดาวก็ใช้มาตลอดระยะเวลาหกปี เวลาเราแต่งหน้าเนี่ยมันจะติดทนนะคะ มีความแบบติดแป้ง มีความ หายสิว ลดรอยสิว จุดด่างดำ ฝ้ากระอะไรได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลย แล้วถ้าไม่ดีจริงอ่ะ จะไม่ทนใช้มาตลอดระยะเวลาหกปี หกปีที่ใช้มาคือรู้เลยว่า ต่อให้เราแบบ หน้าพังมานานมากก็สามารถแก้ไขได้โดยการที่ ที่แบบ ใช้มันต่อเนื่องแล้วมันยิ่งดีขึ้นนะลูกค้า พี่ดาวก็แบบรู้เลยว่ามันดีขึ้นจริงๆนะคะ ทำให้แบบสิวหายหน้ากระฝ้าอะไรก็หายนะคะ แต่โดยส่วนตัวพี่ดาวก็จะเป็นคนที่ มีสิวนะคะ ส่วนที่บ้านก็ให้แม่แล้วก็ยายใช้อ่ะ คุณยายก็จะหายฝ้า แม่ก็จะหายฝ้า ฝ้าจะหายทุกประเภทนะคะส่วนมากทุกอย่างจะเน้นการต่อเนื่อง ถ้าลูกค้าต่อเนื่องได้ก็จะยิ่งดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตัวหรืออาหารเสริมลดน้ำหนักก็ตามที่แนะนำไปนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะแบบต้องต่อเนื่องนะคะ การต่อเนื่องเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เหมือนครีมก็เหมือนกัน มันยังไม่ได้แบบทำปฏิกิริยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยแบบต้องต่อเนื่องสักนิดนึง สักหนึ่งกล่องก่อน หรือจะไปสอง สาม สี่ เหมือนพี่ดาวใช้มาหกปีก็รู้เลยว่าผิวหน้าแบบมีความแบบยืดหยุ่นได้ดี ติดแป้ง ติดทนนะคะ ลดสิว ลดฝ้า ลดจุดด่างดำได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ต่อให้ยี่ห้ออื่นมาก็จะไม่ใช้ เพราะว่าเป็นคนที่กลัวอาการแพ้มากที่สุด เพราะเคยแพ้ครีมมาแล้วนะคะ ครีมไม่ได้หากันง่ายๆนะคะ ก็คือถ้าแพ้ก็คือจะแพ้หนัก หนักมากแล้วก็รักษายากมาก อันนี้ก็ไม่ได้รักษาหมอแต่อย่างใดแต่หายกับครีมมิโคล่านะคะครีมมิโคล่าตัวนี้นะพี่ดาเป็นตัวแทนรายใหญ่นะคะสต็อกเยอะรับมาเยอะมากนะคะแล้วก็ของแท้เพราะเราใช้อยู่ด้วยเราต้องใช้ของแท้เท่านั้นนะลูกค้าแบบมันจะได้หน้าดีนานๆนะคะบางคนมาซื้อที่อื่นมาก็อาจจะบอกว่าไม่ได้ผลบ้างแต่เราก็จะไม่พูดแบบเยอะไปนะคะแล้วแต่ใครจะชอบที่ไหนนะคะแต่เหมือนลูกค้าที่ซื้อประจำกับร้านพี่ดาก็รู้เลยว่าจะได้ผลชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่าลืมนะคะการที่จะมีผิวหน้าที่ดีนะคะเราก็ต้องเน้นการต่อเนื่องการที่จะมีผิวขาวที่ตัวก็เหมือนเหมือนกันนะคะเราก็ต้องเน้นการต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมอะไรก็ตามนะคะเน้นการต่อเนื่องจะดีสุดนะลูกค้า ทุกวันพี่ดาวเปิดร้านนะคะแล้วก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์มาได้เลยนะลูกค้าอย่างที่บอกนะคะทุกอย่างที่แนะนำไปนะคะคือสิ่งที่ดีแล้วก็ให้ผลจริงนะคะให้ผลชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะผิวหน้าก็มีความแบบกระจ่างใสเห็นไหมทาแป้งติดนะคะยิ่งทาแป้งก็ยิ่งแบบ มีความแบบเรียบเนียนนะคะกระจ่างใสไร้สิวอะไรแบบนี้ลูกค้าเวลาเราแต่งหน้าเราจะรู้เลยว่าเออมันแต่งหน้าติดนะกล้าแต่งหน้ามากขึ้นนะคะลูกค้า นี่นะคะผิวหน้า บอกเลยว่า work มากนะคะขอให้แบบโชว์ผิวหน้าสดก็กล้าโชว์นะคะมาดูกันได้ที่ร้านนะคะแล้วก็ส่งของทุกวันเลยนะคะลูกค้า มีปลายทางด้วยนะคะถ้าใครแบบไม่ยังไม่มั่นใจก็มีปลายทางด้วยนะคะผิวหน้าก็จะมีความ อ่าดีนะคะลูกค้าต่อเนื่องดูนะคะกับครีมมิโคล่าสองชุด นี้นะคะ คือกล่องเล็กกล่องใหญ่นะสามารถสั่งกันมาได้เลยนะคะส่งของได้ทุกวันนะคะของเรารับประกันของแท้ทุกอย่างนะคะได้ผลจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เน้นการต่อเนื่องนะคะเน้นระยะยาวเน้น เน้นสิ่งที่ดีนานๆนะคะสำหรับร้านพี่ดาวนะคะเราเราเน้นแบบนี้จริงๆนะคะใครที่สนใจก็ทักกันมาได้นะคะทุกอย่างก็ มีแบบได้ผลนะลูกค้านะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งทุกวันเลยนะคะวันอาทิตย์ก็ส่งนะคะแต่ว่าเก็บปลายทางมันจะต้องเลื่อน เลื่อนแบบเลื่อนไปวันถัดไปลูกค้าไม่นั้นมันจะ ส่งไม่ได้เหมือนเวลาที่มันเขาก็จะไม่ส่งนะคะ โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปตอบแชทลูกค้านะคะลูกค้าเด้งแชทมานะคะใครที่สนใจ ครีมผิวหน้าก็ทักกันมาได้เลยนะคะ ผิวหน้าก็จะดีนานๆนะตัวนี้ ดูมาดูได้นะคะที่ร้านนะคะขายมานานแล้วนะคะ ขายมานานแล้วจริงๆกับตัวนี้นะคะครีมมิโคล่านะ ส่งฟรีทุกวันเลยลูกค้า มีความสะพรึงของขนตานะคะ โอเคโอเคไปแล้วนะมากันได้เลยนะคะส่งของทุกวันนะคะสวัสดีค่ะ